ช่วงนี้สภาพอากาศบ้านเราก็จะบอกว่ามีฝนฟ้าคะนองภาคที่โดนหนักหน่อยก็เห็นจะเป็นทางภาคใต้ถูกไหมเพราะบอกว่าทะเลอ่าวไทยก็ดีอันดามันก็ดีคลื่นเนี่ยสูงไม่ต่ำกว่าสองเมตรขณะเดียวกันกรมอุตุนิยมวิทยาก็ยังเตือนประชาชนว่าเดี๋ยวท่านจะต้องพร้อมรับมือกับพายุฤดูร้อนรอบใหม่
ค่ะ
ร้อนยังไม่หมดอีกเหรอคุณเหมือนฝัน
ค่ะ
ไหนบอกกลางเดือนจะเปลี่ยนฤดูแล้ว
อืม แต่ก็ยังร้อนอยู่ใช่ไหม? อืม
เออแต่แต่ปีนี้ดีอย่างผมว่ามันไม่ค่อยร้อนมากเท่ากับปีก่อนๆนะแต่ว่าฝนเนี่ยงงๆมาเร็วเหลือเกินเหมือนกันผมบางคนไม่ชอบฝนก็ก็ไม่ชอบจริงๆอ่ะคราวนี้เนี่ยมันเกิดเหตุที่ขนำนี้คุณผู้ชมพอลมมันพัด
ค่ะ อืม โอ้โฮ
กระโชกแรงเนี่ยเขาบอกไม่ถึงสิบนาทีเลย มะพร้าวเนี่ยที่มันอยู่ข้างขนำ
ค่ะ
มันโค่นลงมา ชาวบ้านนั่งซ่อมอวนอยู่ในขนำหนีไม่ทันเจ็บไปสอง รายแรกในโสมนัส มีคนช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลเนื่องจากอาการเจ็บไม่เยอะหมอดูอาการแล้วก็ ให้กลับบ้านได้อีกคนหนึ่ง
ค่ะ
นายวัชรพงศ์คนนี้อายุสี่สิบห้าปีอันนี้เจ็บหนักเพราะ ขาซ้ายหักสองท่อนเลย อันนี้ยังแอดมิดอยู่ให้หมอดูแลอย่างใกล้ชิดอยู่ที่โรงพยาบาลปากพนังเล่าเหตุการณ์ให้ทีมข่าวฟังนะครับ
ค่ะ
เดินไปตัดอวน พอตัดได้สักชั่วโมงหนึ่ง
อืม
อวนอันนั้นใกล้เสร็จแล้วพอดึงเชือกเสร็จ ต้นมะพร้าวก็ตกใส่เลย
อืม แล้วตอนนั้นนั่งกันอยู่หลายคนไหม
นั่งกันอยู่สี่ห้าคนครับทับหลังแล้วมาทับขาครับ
อ๋อแล้วก็
แล้วก็ลูกเขยอีกคนหนึ่งที่โดนเหมือนกันเขามาช่วย
หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันและเห็นกันทุกที พี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจและทุกคืนทุกวัน
โอ้
เขาบอกทั้งๆที่ยังไม่เข้าหน้าฝนแต่ที่นี่ที่ภูทับเบิก
น้ำหลากมาแล้วอะ
น้ำหลากไหลเชี่ยวกราก จนชาวเน็ตเห็นแล้วก็บอกว่าเห็นแบบนี้กลัวดินมันจะไหลเหลือเกิน ด้วยความห่วงใยภูเขามีแต่อาคารร้านค้ากลัวน้ำมันเซาะข้างล่างแล้วทรุดหมดเพราะมันไม่มีต้นไม้มาช่วยชะลอน้ำบางส่วนบอกอ้าวก็ลุกกันเข้าไปในพื้นที่ที่เคยเป็นป่าจนตอนนี้หัวโล้นไปหมดแล้ว ทำเองก็ต้องรับกันเองสิ ขณะที่บางคนบอกเรื่องนี้มันแค่ท่อตันอย่าทำเป็นเรื่อง เนี่ยคุณผู้ชมเขาบอกทีมข่าวตรวจสอบให้แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุน้ำป่าไหลหลากจริงแต่ว่าเป็นวันที่หกพฤษภาคมที่ผ่านมานะในพื้นที่มีฝนตกลงมา
ค่ะ
น้ำมันก็คงไหลมากับทางน้ำนะเมื่อก่อนมันก็อาจจะมีแบบ มีคูมีแอ่งมีน้ำตกน้ำตกอะไรของมันอยู่ตรงรอบนอกแต่พอตอนหลังพอไปตัดถนนหนทางสะดวกสบายน้ำมันมามันก็เห็นว่าเออรถยังไปได้เลยค่ะก็ไปได้สิมันก็ไหลไปด้วยตามทางไปอันนี้ก็ห่วงเห็นไหมถนนกลายเป็นคลองของจริงไหมดูเผินๆอย่างนี้เหมือนคลองนะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ
ไอ้ข้างล่างน่าจะคลองแหละเนาะ ถูกไหมแต่ว่าน้ำมันก็ไหลลัดตรงเนี้ยลงคลองไปเลยอีกทีนึงรถก็รอไปก่อนรอให้น้ำมันเลิกแรงก่อน
อืม หลายคนบอกว่าถ้าเกิดเข้าหน้าฝนอย่างเป็นจริงเป็นจังเนี่ยไม่ใช่ว่าสถานการณ์จะน่าห่วงยิ่งไปกว่านี้เนาะ
โอ้ยังเจ็บกันอยู่เลยนะทางฝั่งเหนือก็ดีอีสานก็ดีใต้ก็ดีก่อนหน้านี้เพิ่งจะซาซากันไปเงินช่วยยังไม่ได้เลย
อืม ค่ะ ใช่ บางพื้นที่ก็ยังเรียกร้องกันอยู่เลยนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ